สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบพ้อกันมื้อนี้ก็มีตัวเลขมาฝากมาตอนคือเก่าละจ้า จอมือจอเว้นแล้วเด้อค่ะผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังก็อย่าลืมเม่นแต่คลิปมาเว้ามาฝากมาตอนกันแน่จ้า อากาศหนาวหนาวพี่น้องเย็นซวยซวยค่ะลมแห้งคักจ้ะ หนาวบ่ปานใดพี่น้องลมนี่ตีค่ะลมแห้งคักแห้งแน่ กะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเด้อค่ะดูแลสุขภาพจ้ะอากาศเปลี่ยนแปลง คนเป็นหวัดหลายค่ะกะดูแลสุขภาพจ้ะ คลิปนี้สาวนาหยิบยกตัวเลขจากเซียน กอทอมอ เม็ดเดียวโคโลฟันให้เฉพาะล่างมาฝากมาตอน งวดวังหันเพิ่นฟันล่างให้เจ็ดตัวเดียวโคโลแต่ว่าแกลนขึ้นถึงพี่น้องจ้าเสียดายหลายจ้ะ แต่ว่าตัวเลขเพิ่นก็แค่ตัวเดียวโคโลเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ ผู้ใดที่ทุนน้อยงบน้อยก็สามารถหยิบยกตัวเลขเพิ่นไปนำไปลงทุนได้เลย งวดวังหันเพิ่นให้เจ็ดล่างแม่นบ่แต่ว่าเจ็ดไปออกบนจ้ะ กะพิจารณาเบิ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้มาเม็ดเดียวสายวิ่ง ก็ให้ต่อยวิ่งบนล่างไว้นำล่ะพี่น้องเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่หลายหางจ้ะสำหรับตัวเลขเซียน กอทอม ยังย้ำเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเป็นแค่แนวทางใส่วิจารณญาณในการรับชมหลายๆค่ะเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะ หรือว่าผู้ใดเนาะค่ะมีตัวเลขอย่างวางในช่องนำมาแบ่งปันในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถเนาะค่ะ เอส ไอ ดี คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวสาวบ้านนา มาได้เลยจ้า ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เด้อค่ะเป็น ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวเนาะค่ะ สามารถทักทายบ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขผีบอกเลขความฝันแม่นๆหรือว่าเลขบอกบุญสามารถนำมาแบ่งปันกันได้ตามนี้เลยเด้อจ้า บ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้องไปเบิ่งแนวทางจากเซียน กอทอม ในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพร้อมๆกันเลยจ้า เนี่ยจ้าเป็นแนวทางทางเซียน กอทอมเพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนาเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นบ่สะดวกเนาะค่ะเพิ่นอยากหลายแนวอย่างทั้งเฮ็ดงานพร้อมเพิ่นก็เลยส่งแต่ตัวเลขมาเว้ามาฝากมาตอนจ้ะเป็นตัวเลขล่างอย่างเดียวเม็ดเดียวพร้อมจ้ะ เนี่ยค่ะเพิ่นให้วิ่งล่างเก้าเด้อค่ะฟันไปที่เก้าตัวเดียวโคโลจ้ะ จับคู่ให้คือหกเก้าเก้าหก หกเก้าเก้าหกตัวเดียวโคโลเข็นๆพี่น้อง เนี่ยค่ะ ตามนี้เลยเด้อค่ะเพิ่นส่งมาเว้ามาฝากมาตอนมันบ่ชัดเจนปานใดเดี๋ยวสาวบานาจะไปเขียนใส่กระดาษให้เบิ่งอีกเทื่อนึงจ้ะนักคำนวณขั้นเทพเพิ่นว่าเนาะค่ะเอาก็ขอบุญขอบคุณทั้งเซียน กอทอมที่ได้นำมาฝากมาตอนเนาะเอาค่ะเดี๋ยวสาวบานาจะไปคัดลอกเนาะค่ะใส่กระดาษให้ชัดเจนก็นี่อีกจ้า สถิติงวดก่อนเด้อค่ะเม็ดเดียวตัวเดียวโคโล จากผู้ที่พลาดเนาะเพิ่นให้เจ็ดแต่ว่ามันไปออกทึงๆค่ะเจ็ดตัวเดียวเม็ดเดียวก็ได้ เอาค่ะมาเบิ่งต่อค่ะในงวดวันที่สามสิบอันนี้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องจ๋าในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกทางเซียนกทมให้มาวิ่งล่างเก้าเม็ดเดียวโคลูฟันขาดไปที่เก้าเด้อจ้ะ หรือว่าผู้ใดสิวิ่งรูดก็ได้ต่อยถึงๆไว้แน่จักหน่อยน้ำเด้อจ้ะ สมมติว่าวิ่งเก้าข้างล่างนี่จัก บาทนึงค่ะ วิ่งถึงๆจักห้าสิบตังค์ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเอากันนี่กะ จับคู่ให้ก็คือหกเก้าเก้าหกเม็ดเดียวอีกแล้วจ้ะเม็ดเดียวตัวเดียวโคโลเข็นเข็น ขอให้โชคดีนะคะนักคำนวณขั้นเทพเป็นว่า เนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็นงวดใหม่เดี๋ยวสิให้เบิ่งสถิติเปรียบเทียบน้ำจ้ะ สำหรับผู้ทุนน้อยเนาะพี่น้องจ้ะก็เลยหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนเพราะว่าเลขเป็นมีตัวเดียวโคโลอันนี้ของงวดใหม่เด้อค่ะเด้องวดวันที่สามสิบอันนี้คืองวดเก่าจ้ะ เปรียบเทียบให้เบิ่ง เป็นแต่นำไปลงทุนเด้อพี่น้อง เพราะว่าเลขเพิ่นบ่หลายหางจ้ะ ส่ำนี้ล่ะ สำหรับผู้ทุนน้อยดอกจ้า ผู้ทุนหลายกะจอบเบิ่งค่ะหรือว่าสามารถวิ่งได้เลยเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดมักเรียนค่ะเรียนเอาเด้อค่ะพี่น้องจ้า แคปหน้าจอจ้าไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ เนาะค่ะ อย่าลืมเด้อผู้ใดมีแนวทางค่ะสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์สาวนามาได้โดยตรงจ้า ไอ ดี ไลน์อยู่หน้าคลิปเด้อค่ะต้นคลิป สาวนาได้วาง ไอ ดี ไลน์ให้แล้วจ้า บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ หรือว่าเลขแม่นๆเลขมีที่มา เลขผีบอกเลขบอกบุญสามารถหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนสำหรับคนมักตัวเลขจ้ะ ก็ยังเว้าคือเก่าเด้อค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอ เป็นแค่แนวทาง ใส่วิจารณญาณหลายๆก่อนสินำไปลงทุนจ้ะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องจ้า กะตามนั้นจ้า สาบนากะหาข้อมูลเนาะค่ะมาฝากมาตอนค่ะสำหรับคนมักตัวเลขก็ได้จ้ะคือกับสาบนานี่ล่ะ มักมักพี่น้องจ้า ซุยแต้มลงแต้มอยู่นี่ล่ะจักสิเฮ็ดจังใดดวงบ่มีพี่น้องงวดว่างหันก็ซุยอีกแต้มเดียว เอาบ่เป็นหยังค่ะเลือดเลือดนักสู้มันหลายพี่น้อง ในงวดนี้ก็ สิปีใหม่แล้วสาบนาก็ขอให้พี่น้องนะมีโชคมีหมานนำกันค่ะบุญสัมพันธ์ก็ให้มีโชคมีหมานเด้อบอกตัวใดให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ให้ได้โชคได้หมานได้เฮเนาะค่ะ ถือเลขใส่ปีใหม่นี่ม่วนแท้เด้พี่น้องจ้ะแต่กันนั่นล่ะจ้ะ เตือนสติอย่าสะลงทุนหลายเด้อพี่น้องจ้าอยากได้เจ้าของเขาบ่แม่นเด้จ้า พิจารณาเบิ่งว่าตัวใดเป็นตานำไปลงทุนค่ะฝันเด็ดฝันดีฝันดังค่ะอย่าลืมต่อยเลขเจ้าของฝันไว้นำจ้าอย่าสะไปบ้าแลนกับเลขคนอื่นหลายเด้อจ้า เอาพี่น้องค่ะมาคลิปนี้อย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนำแน่จ้าเพื่อปิดกันนักหนักพี่น้องเจ้านายใหญ่จักว่าเป็นจังใดค่ะปิดกันกระดอกกระแด บางคนก็ว่าบ่เห็นเนาะทักไลน์มาว่าบ่เห็นพะนะแต่สาวนาก็ลงคู่มือละจ้า เอาค่ะในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้ หกสิบหก สาวนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข้าสาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันเตอายุวันโนสุขัง อาลังยัญจะโขดักนาลินนาสังฆมิสุปฏิทิตา ทีฆารตังมิทายัสสาตันโสอุปกปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะภูจาจักตากุลาลา ปาลัญจะวิโคนมนุปดินนังตุมเหปุญญังปัสสุตังอนัปกันเตภวะตุสาปมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุ